สวัสดีนะครับ เช้าวันที่ 15 พฤษภาคม 2568 นะครับ พบกันตลาดนัดโคกระบือตำบลกุดว่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่วงนี้นะครับ เงียบเหงาเงียบ วันนี้มีควายเข้าสนามประมาณ15ตัว 10 ตัวนะครับ วันนี้นะครับ เวียดนามก็ยังหยุดอยู่นะครับ นายฮ้อยนะครับ หลายคนก็หยุดชั่วคราวนะครับ หลายคนหยุดชั่วคราวนะครับ บางคนก็เลิกไปเลยนะครับ แต่ว่าก็บางคนก็ยังพอมีเข้ามานะครับ มาสอดส่องกันอยู่นะครับ ก็ว่ากันไปครับช่วงนี้นะครับ โคมน้อยๆ จ้อยๆ ก็เอามานะครับ ยืนนะครับ มานั่งคุยกัน พอได้นั่งคุยกันนะครับ นะครับ อาชีพก็ยังต้องเดินหน้าต่อไปนะครับ เทอมก็สิเปิด คุณ <laughs> ควายก็ขายบ่ออก ซ่อมประปาก็หลายละ <laughs> โอ้ วันนี้ก็มีควายผู้เขาอยู่เด้นะครับ มีสายยงสายยอมเขาอยู่ <laughs> โอ้ นะครับ วันนี้นะครับ เงียบ เงียบอีหลีอีหลอนะครับ ว่าสิได้เล็มกันบ่นี่ ครับ สิได้เล็มกันบ่นี่ <laughs> โอ้ นะครับ ได้เล็มบ่เนาะมื้อนี้เนาะ ครับ มีเขามาคันหนึ่งนะครับ ควายเลี้ยงนะครับ
เอาแม่ลูก
14,000 เปิดมา 14,000 นะครับ
บวกสองตัวบ่ได้สิ บ่ครับ บ่ขายแล้ว โอ้ ลูกขายแล้วพ่อ บังคับว่าแม่อย่างเดียว
แม่สูง 130 บวกนะครับ 14,000 เปิดมามื้อนี้ครับ อ๋อ ครับ ควายมันกำลัง
ขายแล้วค่อย 4,000 หมดเลย
<laughs> เด็กน้อย 4,000 ขายแล้วนะ ขาย เอา หมื่น อ่ะ ควายนับขาดน้ำเลี้ยงนะครับ ลูกแรกส่งนะครับ 130 บวก หมื่นนะครับ ราคาหลักหมื่นนะมัน ยาวนะครับยาว
4,000 โอ้ตัวนั้นเขาเหลื่อมได้
อันนี้ 17,000 สาวนะครับ สาวน้อย สายพัฒนาสูงใหญ่ยาวนะครับหน้าตาหวานดีนะครับ ควายงามเปิดมา 17,000 นะ136บวกนะ
ตัวนี้ก็
17,500 สนะ
เอาถือกัน ดีนะลูกกันก็ได้ของหนึ่งเด้อ คือกันละลาวิทคือกันแล้ว มันเห็น500ว่าซั่น เอาค่าน้ำมันเขาออกจ้ะ ไม่ได้ค่าน้ำมันเขา
มีเด็กหน่อยกำลังสิลงมานะครับ
โอ้ยบักไปแรกนั่นกูได้กินนมบ่เนาะมึงงานฮอด
อีก4,000ด้วย เอาตัวไหนครับ ต่อรถ
ตัวนั้นลาวว่ามึงเห็น500ตัวนี้ล่ะคุณสีว่า เพิ่นว่ามือเรียน500
เปิดมา 17,000 ให้มา 11,500 นะครับ เด็กหน่อยเพิ่นว่ามันขาย 4,000 นะครับ ขายไปแล้วนะครับ 4,000
ยังว่าจะเพิ่มขายได้ร้อยนี่ซื้ออยู่หาปัญหาว่าเอามาตลาดซะก่อน
เดี๋ยวเพิ่น200
ครับ 14,000แม่นี่ครับ130เปิดมานะครับ แม่สาวพร้อมผสมไก่สิผสมเลยเครื่องบวมๆนะครับ สาวสวยนะลอยสูงสูงใหญ่อยู่ครับ ให้กันจะบัด
รอดหลังมา รอดหยัง โอ้บาปเนาะ รอดหยัง ซื้อน้ำเจ้าคือว่าซื้อบ่ได้เที่ยรอดหลังโอ้แท้เพราะว่าเขาเชื่อจะหวังน่ะ ถือเขาวางหัวลูก ถือเขาหัวกินลงแล้ว
ดูเงิน เมื่อนี้หอยกับเปลี่ยนแนวมากินนมเนี่ย
ว่าจะไม่จอบมาบักเทิงตัวนั้นพอเห็นเขามาเลย ตัวอยู่ตรงความอ้วนน่ะเขาไปขายลูกคน ขายยาโซเลย ดีนี่มันมาสิซื้อที่ไหน ผมว่ามันพอเอาเนี่ย ผมว่ามันพอซื้อแล้ว
ไอ้เขาตี15แล้วเขาบ่หลุด5,000
ตัวนั้นจะบาทตัวนั้นเขาขายรถ
ครับ
เอาตัวนั้นแต่ว่าเขาว่าไก่
บ่อต่อนะครับ เริ่ม หน่วยออกหน่วยออกกันแล้วนะ
เบิ่งตลาดแล้วมันก็ยาก
ครับ ปอต่อนะครับ
ห้องเท่าไหร่ 7,500 ต่อ5,000ได้บ่ครับ
เทิร์นไปวะ เอาเทิร์นพ่อไปเทิร์น5,000ไปขายรถนั่น
อืม
มันได้กัน
ง่ายๆรถมันบ่ได้เว้ายาก
หูราคาเราตัวบาท
อืม
ว่าให้รอด5,000ว่าเธอ5,000ไป
7,500
<laughs>
โอ้ยน้องพ่อเห็นว่ามันถือกันอย่าให้ถือหลาย
ครับ ควายตัวละหมื่นหน่อยๆ ครับช่วงนี้ก็เงียบๆเหงาๆครับเงียบๆเหงาๆนะครับ สาวน้อยจักบาทนะครับสาวน้อย
สาวน้อย 12,000 ครับ
12,000นะ120บวกนะครับ120 125
แม่แยกลูกครับ
แม่แยกลูกขายจักบาท
14,000
14,000แม่สาว
แม่นั้น 17,500
17,500นะครับสนใจติดต่อได้เบอร์เลยนะครับ
แม่นครับ 098
098
653
653
9162
9162นะครับสนใจโทรมาสอบถามเรื่องงัวอยู่ควายอยู่โพนทองนะครับ เอามื้อนี้พอมีเด้อ ลูกเพิ่นขายไปหม่องใหม่แล้ว <laughs> 4,000 เบิ่งนี่โอ้ 17,000นะครับเล็บสวยนะครับเครื่องกำลังบวมนะครับ
ซื้อนี่
ควายแม่มานตัวใหญ่ๆอย่างนี้
อืม
ใหญ่
ว่าคือแหลมเดี๋ยวเบิ่ง
ตูดแหลมตูดแหลม
อืม ขาดน้ำเลี้ยงนะมันขาดน้ำเลี้ยง
คางมันแหลม
อืม
นี่เลยรู้ใจ
อืม
เจ้าจะได้ อาม่ามันบ่
อืม ครับ มื้อนี้ก็พอได้เบิ่งนะครับเงียบๆเหงาๆนะครับมื้อนี้นะครับ ครับควายก็ราคาอ่อนๆนะครับ จากตัวละ6-7 หมื่นเหลือหมื่น นะครับ ควายสายพัฒนาก็ จากตัวละนะครับ 65,000 65,000ก็เหลืออยู่หมื่น หน่อยๆนะครับ ตีเป็นควายเนื้อเมิดนะครับ อ่านเนื้อใส่กันอย่างเดียวนะครับช่วงนี้นะครับ นะครับ ก็ ควายมันเข้าหน่อยช่วงนี้มันซบเซานะครับเวียดนามก็ หยุดคือกันนะครับ รอเบิ่งอาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์หน้านะครับสถานการณ์นะครับ น่าจะ ดีขึ้นนะครับนะคาดว่านะครับอาทิตย์หน้าน่าจะดีขึ้นกว่านี้นะครับ นะครับ เพราะว่ามีข่าวมาแล้วว่าด่านสิเปิดแล้วนะครับด่านเปิดกับเวียดนามก็ซื้อปกตินะครับ ตอนนี้ เวียดนามก็ติดมือกันนะครับซื้อไปก็ไปฝากคอกอย่างเดียวนะครับยังเคลื่อนย้ายบ่ได้นะครับ
ไปข้างๆว่าแม่นกบเนาะย่างลงไปอยู่กลางให้หน้ากบตุ่มทั้งเบิดเนาะ
นะครับ นะครับ พอได้ มาคุยกันนะครับพอได้มาคุยกันมื้อนี้นะครับ พอได้มาคุยกันนะครับ มี ครับ มีคนมาหาเล่มอยู่นะแวะเวียนมาหาเล่มอยู่ เออนะครับ รับ